พวกเราให้นิยามกับ KinnPorsche The Series La Forte ว่าไปขึ้น roller coaster กัน
สวัสดีครับ ผมมาย-ภาคภูมิครับ
รับบทเป็นใครครับ
คินครับ ใน KinnPorsche The Series ครับ
สวัสดีครับ ผมอาโป-ณัฐวิญญ์ครับ รับบทเป็นพอชใน KinnPorsche The Series ครับ
คุณกำลังดู
จดอ
Just do it
Kimende Merita Timurire.
มึงว่าถ้าคนที่ไม่ได้ชอบกันน่ะเขาจูบกันได้ปะวะ
KinnPorsche The Series La Forte ซีรีส์วายแนวมาเฟีย เรื่องแรกของประเทศไทย Original Content จาก iQiyi ที่เปิดตัวกระหึ่ม ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของโลก พร้อมแหวกขนบความวาย ทลายทุกภาพจำที่เคยมี ด้วยวิสัยทัศน์ของ 3 ผู้กำกับยอดฝีมือ นำทีมโดย ก้องเกียรติโขมสิริ นักสร้างหนังสุดทะเยอทะยานแห่งยุค ผู้มีผลงานกำกับมาแล้วทุกแนว ทั้งหนังแอนตี้ฮีโร่หนวดเขี้ยว อย่างขุนพันธ์ และหนังสืบสวนฉุนข่าวเลือด อย่างเฉือน นำความคลั่งไคล้ในหนังมาเฟียขึ้นหิ่ง มาหลอมรวมเป็นการเฉือนคมชิงไหวพริบ ฟาดฟันกับบทร้อนรักสะเทือนกรุง ร่วมกับกฤษดาวิทยาขจรเดชที่นอกจากจะนั่งเก้าอี้ผู้กำกับแล้ว ยังนั่งเก้าอี้ผู้บริหารของ Be On Cloud Production อีกด้วย และบัญชรวรเศรษฐ์อารี ผู้ช่วยผู้กำกับมากฝีมือจาก Great Men Academy ผนึกกำลังบอกเล่าเรื่องราวของพอช บาร์เทนเดอร์หนุ่มมากเสน่ห์ที่ดันจับพลัดจับผลูเข้าไปพัวพันในการไล่ล่าของสองแก๊งคู่อริ ที่เขาต้องจำใจช่วยลูกชายของหัวหน้าแก๊งมาเฟียอย่างเคน
ใครๆก็อยากให้กูตายทั้งนั้น
โดยที่ไม่รู้เลยว่า วีรกรรมในครั้งนี้จะมัดมือชกให้เขาไปเป็นบอดี้การ์ดของเคนอย่างไม่มีทางเลือก
เอาจริงดิ
จากนายตัวร้ายกลับกลายเป็นนายหวานใจ สานสายใยสุดลึกซึ้งท่ามกลางสงครามในตระกูล ที่กำลังจะปะทุขึ้นในไม่ช้า
ชีวิตมึงเป็นของกูแล้ว
KinnPorsche The Series ดัดแปลงจากนิยายในชื่อเดียวกัน ของแดมี่ นามปากกาของสองนักเขียนสุดตาช อย่างปอยพัชนะมนและหยกสิทธิชัย โค่นทุกสถิติมียอดอ่านสูงถึง 18 ล้านวิว ครองแชมป์อันดับหนึ่งในเว็บไซต์ธันวาลัย สำเร็จเมืองพุทธ อดีตเด็กปั้นของครูพันนาฤทธิไกร ผู้ผันตัวมาเป็นผู้ออกแบบคิวบู อันดับต้นๆของประเทศไทย ต้องรังสรรค์ฉากแอคชั่นที่ทั้งดุเดือด และโรแมนติกไปในคราวเดียวกัน เปรียบเสมือนการเต้นรำกลางห่ากระสุน ที่สาดมาจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ใช่แค่ภายนอก แต่ตัวละครยังต้องสู้กับภายใน อย่างความรักที่ก่อตัวขึ้น จากอำนาจและความขัดแย้ง ที่นำไปสู่บท love scene อันเร่าร้อน โดยผู้สร้างต่างยืนยันว่า ไม่ได้ทำมาเพื่อ fan service แต่อย่างเดียว แต่ยังมีพัฒนาการความสัมพันธ์ ที่ดูสมจริงจับต้องได้
ถ้าสมมุติมึงเป็นผู้หญิง มึงจะชอบคนแบบกูเปล่าวะ
เพื่อ upscale ความยิ่งใหญ่ ให้ high-end สมฐานะมาเฟีย ทีมงานจึงเลือก location top class ที่ไม่มีซีรีส์เรื่องไหนเคยถ่ายทำก่อนจะยกระดับความหรู โดย partner แบรนด์รถยนต์จากอิตาลีอย่างมาเซราติที่สนับสนุนรถสำหรับถ่ายทำทั้งเรื่อง เหนือระดับทะลุไมล์อาโป-ณัฐวิญญ์ นักแสดงหนุ่มมาดเข้ม จากละครชาติเสือพันมังกร สลัดคราบพระเอกดราม่าฉีกแนวมาขย่มใจในบทพอช บาร์เทนเดอร์ชีวิตรันทดที่ต้องรับงานเป็นบอดี้การ์ดเพื่อหาทางใช้หนี้ที่บ้าน ด้วยดีกรีแชมป์เทควันโดระดับประเทศทำให้อาโปสามารถจัดหนักคิวบูซัดแหลกไม่มีทิ้งฟอร์ม
ช่วยกูด้วย
50,000
ได้
และมายภาคภูมิหนุ่มหล่อมาดเนียบผู้เป็นทั้งนายแบบและดีเจคลื่นพิง 98 FM ประเดิมผลงานการแสดงเป็นครั้งแรกในบทเคนลูกชายของผู้นำแก๊งมาเฟียที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศและยังแบกอนาคตของแก๊งไว้ในกำมือ เนื่องจากเป็นซีรีส์เรื่องแรกมายจึงต้องทำการบ้านและเวิร์กช็อปอย่างหนักในการแสดงอารมณ์ต่างๆที่ไม่จำกัดอยู่ในกรอบของเพศสภาพและความอีโรติก
ในที่สุดตัวหมากกระดานนี้ก็ครบสักที เริ่มเล่นได้
ตอกย้ำความ Exclusive ให้เดือดเข้มทะลุประหลอดพวกเราจรอ Just Do It จึงได้ไปสัมภาษณ์กับมายอาโปเพื่อเจาะลึกเบื้องหลังการรับบทในซีรีส์วายมาเฟียเรื่องแรกของไทย
I'll give you an order that you can refuse.
คือจะให้ถ้าโปต่อโปงตอบว่าเป็นคนหล่อแล้วแหละผมว่าใช่ไหมเมื่อกี้หันมองว่าจะเอาหรือเปล่าวะจะเอาหรือเปล่าวะจะเอาด้วย
ปวดหัวแล้วปวดหัว เอาเป็นว่าจริง ๆ แล้วผมเป็นคนที่จริงๆคล้ายตัวละครประมาณหนึ่ง แต่ว่ามันจะมีความต่างที่แบบตัวละครจะใจร้อนกว่า และเหตุผลน้อยกว่าเรา แต่เพราะว่าอันนั้นมันคือเสน่ห์ของตัวละครนะไอความแบบซ่าๆบ้าๆ
บริการใหม่ของไอ้คินอะเป็นยังไงบ้าง
ขี้เล่นไปหน่อย แต่ฝีมือใช้ได้
สำหรับผมคินก็จริงๆความเหมือนมากกว่าความต่าง สิ่งที่ต่างก็คือผมอาจจะไม่เคยไปฆ่าแกงใครอะไรอย่างเงี้ยที่มันชัดเจนที่สุดนึกออกไหม
อืม เอ๊ะ เอ๊ะ ก็คงไม่นั่งอยู่นี้ป่ะนะ
แต่ว่าวิธีการคิดของตัวละคร วิธีการเลือกที่จะแสดงออกกับกลุ่มคนเนี่ยคล้ายกันคล้ายกันคล้ายกันมาก วิธีการในการนำเสนอรวมไปถึงเนื้อเรื่องวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยมันต่างจากแบบแผนที่คนนิยามว่าซีรีส์วายค่อนข้างเยอะสำหรับผมนะครับ
จริงๆผมไม่ได้มองว่าเป็นซีรีส์วาย
อืม
ผมว่ามองว่าเป็นซีรีส์ที่คอนเทนต์ดีๆหนึ่งเรื่อง
อืม
ทุกๆ EP ใน 14 EP เนี่ยเราจะเล่าถึงในแง่ของความเป็นมนุษย์ค่อนข้างสูง
อืม
ความต้องการของมนุษย์ แล้วก็ลึกตื้นหนาบางที่มันอยู่ในจิตใจ ของการที่อย่างเช่นแบบคินและพอสเจอกัน ซึ่งจริงเป็นสองตัวละครที่มาเติมเต็มกัน มันไม่ใช่แค่ว่าคินชอบผู้ชายอยู่แล้ว แล้วมันจะทำให้พอสไปชอบได้ เพราะจริงๆแล้วเชื่อว่ามนุษย์เราทุกคนทำตามความรู้สึกทำตามจิตใจ แล้วเรื่องเรากำลังพูดถึงในแง่นั้น
อืม
ว่าสองตัวนี้มันรักกันเพราะอะไร มันเติมเต็มในส่วนไหนกันเลย
อืม
มึงมีความสุขแบบนี้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่วะ
เมื่อกี้
อืมอืมของผม
ไม่ มันคือมีทั้งเต็มตัวและไม่เต็มตัว คือมีทั้งเต็มตัวและไม่เต็มตัว คือเหมือนการเต็มตัวในแง่ของนักแสดงอะในแง่พื้นฐานแบบความรัก ความเอ็นดู ความใส่ใจอย่างเงี้ย มันแสดงต่อหน้ากันได้ แต่ว่าการตีความในแง่ของเซ็กส์ของตัวละครที่มีต่ออีกตัวละครหนึ่งอะมันตีความต่อหน้ากันยากเลยมันเลยต้องมีการเวิร์กช็อปกันก่อน
เรื่องนี้ทุก layer ของการเป็น love scene เนี่ยมันคือการ make love จะ make love ใน
อืม
layer ไหนมันมีเหตุผลการแสดงความเป็นเจ้าของหรืออะไรก็เป็นเหตุผลของซีนนั้นๆตอนนั้นๆไปครับ
อืม ใช่ มันคือมันสวยงามมากจริงๆคือเราสื่อไปในความอบอุ่น
อืม อืม
ของทุกๆตัวละครที่มีให้กันนี่ครับ มันมากกว่าแค่การ make love นะ คือมันสวยงามกว่านั้นมากๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพวกเราก็เลยเหมือนพอมันถ่ายกันไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนเริ่ม ไว้ใจตัวเอง ไว้ใจทีมงาน ไว้ใจ partner เสร็จพอเสียงหลังก็คือแบบ จู่ๆอย่างเช่นซีนสระน้ำเนี่ยจู่ๆแค่เขาเดินผ่านก็แบบ เฮ้ย กูว่าคินกับพอสอะต้องตรงนี้แหละ
หมายถึงว่าเล่นน้ำกันตรงนั้นแค่นั้นเอง
เออนั่นแหละ ก็ลองไปดูกัน มีอยู่ใน trailer
อืม <laughs> เพราะ La Forte ผมว่าเข้มข้นกว่าไม่มีการ cut หรือตัดสิ่งใดๆออกไปเป็น KinnPorsche แบบ pure ที่สุดที่นำเสนอออกไป
ถ้าเกิดว่าแบบว่า อยากดูอะไรที่มันแบบ ถูกกรองถูกกับเลือกมาให้แล้วอะไรเงี้ยว่าแบบเป็นอาหารที่กินได้กับทุกคน
ดีต่อสุขภาพหน่อย
อะไรเงี้ยก็คือดูในช่องวัน แต่ถ้าเกิดว่าอยากกินอาหารที่แบบเป็นฝีมือปรุงของทาง Be On Cloud ที่มันรสชาติค่อนข้างจัดหน่อย ก็มาดูใน La Forte
รวมไปถึงซีนที่อาจจะ หวาดเสียว ทั้งหวาดเสียวในเรื่องของแอคชั่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็
อืม
อยู่ในเวอร์ชัน uncut รวมไปถึงหวาดเสียวเรื่อง love scene อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเปรียบเทียบให้ฟังก่อนเลยแล้วกันผมสำหรับมุมมองผมก่อนนะผมคิดว่ามันเป็นเหมือนการเอาแบบแม่สี มาเฉดมาผสมมันคงไม่ใช่น้ำหนักว่าสีแดงเยอะกว่าสีนี้เยอะกว่ามันเป็นเรื่องของการตีความจากการมองภาพนี้ด้วยณตรงนี้คือต้องบอกว่าแบบ พี่ปอนก็คือเพื่อนผมเนี่ยที่เขาเป็นหนึ่งในทั้งผู้กำกับ
ผู้จัด
ผู้จัดแล้วก็คนพัฒนาบทเขาก็จะเข้าใจภาพองค์รวมมากที่สุด ส่วนพี่โขมก็มีทักษะและพรสวรรค์สูงมากในการจัดการเรื่องต่างๆส่วนพี่แป๊บซี่อีกคนหนึ่งก็มีสิ่งที่เขามีที่คนอื่นอาจจะมีไม่เท่าซึ่งพอมารวมกันแล้ว3คนนี้เปิดใจฟังกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำหรับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีมากมันจะเจออีกเปล่าวะโป3คน
น้อยมากอันนี้เป็นไม่กี่เรื่องในโลก <laughs> จริงๆเป็นไม่กี่เรื่องในโลกที่มีผู้กำกับเยอะขนาดนี้
ใช่ไหม ครับ
ผมว่า KinnPorsche คือเรื่องที่พูดถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นบนโลกว่ามันมีทั้งแบบความรักความเสียใจความผิดหวังการแข่งแย่งชิงดีต่างๆสุดท้ายการกระทำพื้นฐานเหล่านี้ลึกๆแล้วมันมีความต้องการจริงๆอยู่สมมติว่าแบบคินกับพอสมาเจอกันนะ การที่เขามาเจอกันแล้วอยู่ด้วยกันได้คือลึกๆเขาเติมเต็มอะไรกันคืออยากให้ไปดูในเรื่องนี้แล้วก็เรื่องนี้เราพูดถึงเรื่องความเท่าเทียม อย่างเช่นเวกัส คินพอสแทนคุณทุกตัวละครอ่ะบุคลิกภาพไม่เหมือนกันเลยมันคือความแตกต่างแล้วพอมารวมอยู่ในที่เดียวกันรวมอยู่ในเรื่อง KinnPorsche The Series เพราะว่ามองว่ามันเป็นความลงตัวที่สวยงามคล้ายๆกับดอกไม้หลายๆชนิดพอมารวมกันแล้วแบบมันงดงามก็อยากให้เปิดใจดู ครับ
ใช่ครับ อย่างที่น้องบอกทั้งหมดเลย
แบบนั้นแหละ
และเพิ่มเติมก็คือ roller coaster แน่นอนแล้วมันจะเป็น roller coaster ที่เป็น roller coaster ที่จับทางได้ยากมันจะเซอร์ไพรส์ตลอดทางคือด้วยความเป็นจริงและธรรมชาติของมนุษย์ที่มันอยู่ในเรื่อง ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ก็ น่าสนใจจริงๆแล้วสนุกผมเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ตลอดซัมเมอร์นี้ทุกคนมีความสุข ครับ
ตั้งแต่วันนี้ เราจะไม่มีความลับอะไรกันอีก
สายเอาตัวเข้าแลกทั้งทีเนี่ย มึงว่ามึงคุ้มยังวะ
กูไม่อยู่ข้างตระกูลหลัก และกูไม่อยู่ข้างตระกูลรอง แต่กูอยู่ข้างมึง
KinnPorsche The Series La Forte เดือดแบบ uncut ร้อนแรงไม่มีเซ็นเซอร์ ทุกเที่ยงคืนวันเสาร์เฉพาะที่iQIYI เท่านั้น
และก่อนจากกันไป
บอกพวกเราหน่อยครับว่า ระหว่างคิน
หรือว่าพอช คุณจะเลือกใคร
ถ้าคุณรักซีรีส์ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงวงการบันเทิงกว่าใคร ที่เดียวที่
จดอ
Just do it
พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ
ส่วนดูเป็นภาษาไทย